ใครว่าไม่หายเบาหวานเบาหวานเนี่ยหาย ถ้ากินอย่างหลวงตานะ รับรองคุณภาพเลยว่าไม่ขึ้นหรอกแค่นั้น
ดิฉันว่าดิฉันไม่ตายกับตัวนี้แล้วค่ะ ตัวนี้ช่วย
ครับ
ยูมิเนี่ยค่ะ ช่วยชีวิตดิฉันไว้
มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลกับตัวและอยากบอกทุกคนว่า UMI ช่วยเราได้จริง ๆ ค่ะ
ถ้าไม่ดีอาตมาก็คงไม่กินถึง5 ปีอะ
ถ้าเป็นภูมิแพ้ ถ้าเป็นมะเร็งให้ใช้ UMI เพราะ UMI ที่ให้ป้าจุมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้
จากการศึกษาวิจัยขององค์กรกองทุนและการเงินชื่อดังในปี 2003 ได้ศึกษาถึงกลุ่มคนทำงานของสหรัฐ แสดงให้เห็นว่าวัยแรงงานกว่า 69 ล้านคน ขาดงานเนื่องจากการเจ็บป่วย ซึ่งหมายความว่าเวลาเทียบเท่า 407 ล้านวันของเวลาทำงานที่หายไป รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 260 พันล้านดอลลาร์ต่อปี เนื่องจากคุณอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคแบคทีเรีย และแมลงพาหะนำโรค เราจึงเห็นความสำคัญในเรื่องการกระตุ้นการสร้างระบบภูมิคุ้มกัน จึงได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันสุขภาพของพวกเราจากสิ่งแวดล้อม และนี่คือเหตุผลที่พวกเราได้สร้าง UMI ขึ้นมา แล้ว UMI มีสารสำคัญอะไรล่ะ นั่นคือฟูคอยแดน เป็นสารที่มีหลักฐานการศึกษามาอย่างยาวนานจากวงการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก มันคือโพลีแซคคาไรด์ประเภทหนึ่งที่ได้มาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล มีการศึกษาเป็นพันๆการวิจัยที่เกี่ยวกับสารสำคัญพิเศษตัวนี้โดยเฉพาะ งานวิจัยที่เราสนใจมากที่สุดนั่นคือสารฟูคอยแดน สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวให้เพิ่มขึ้น เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นรากฐานของระบบภูมิคุ้มกัน เรามีเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันของเรา มันมีหน้าที่ปกป้องร่างกายจากโรคติดเชื้อและโรคแทรกซ้อน ประโยชน์ของฟูคอยแดนไม่ได้จำกัดเพียงแค่การสร้างระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้น ฟูคอยแดนยังช่วยรักษาสมดุลให้ร่างกาย รักษาสมดุลแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ และมันยังช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ประเภทต่างๆด้วย มีการวิจัยจำนวนมากมายหลายร้อยที่เกี่ยวกับฟูคอยแดนที่ได้รับการจดทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ของสถาบันสุขภาพแห่งชาติประเทศสหรัฐ ชีวิตของพวกเรามีแต่ยุ่งเหยิง เรามักยุ่งกับงานทั้งวัน วันหนึ่งมีธุระให้ทำเป็นพันๆเรื่อง ซึ่งมันทำให้พวกเราทุกคนไม่มีเวลาที่จะมาเจ็บป่วย พวกเราทุกคนต้องการวิธีไหนก็ได้ที่สามารถดูแลสุขภาพและรักษาระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงตลอดไป และ UMI คือผลิตภัณฑ์ที่จะทำหน้าที่นี้ให้เรา หนึ่งในคำถามที่ผมพบบ่อยที่สุดจากการเดินทางทั่วโลกของผมก็คือทำไม UMI จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด และคำตอบก็คือตัวมันเองมีมูลค่ามหาศาล ผู้คนทั่วโลกใช้จ่ายเงินมากมายไปกับกาแฟโซดาและเครื่องดื่มอื่นๆ ถ้าเราลองหันมาหยุดสิ่งเหล่านั้น แล้วลองคิดเกี่ยวกับคุณค่าของสารอาหารที่เราควรจะได้รับมากกว่าคิดถึงสิ่งที่เราชอบทาน UMI คือผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าที่พิสูจน์แล้วว่าได้รับผลลัพธ์จากการใช้ดีที่สุดทั่วโลก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในแต่ละเดือน UMI ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายสูงสุดของอาเจล 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาลูกทั้ง3คนของผมป่วยเป็นหวัด น้ำมูกไหลเจ็บคอไอเป็นกันหมดทุกอย่าง ผมคิดว่าผมคงไม่ติดหวัดจากลูกๆ แต่หลังจากไปทำงาน 2-3 วัน ผมเริ่มเจ็บคอและมีอาการไอ และผมรู้สึกเพลียอ่อนล้าไปทั่วร่างกาย เนื่องจากสุขภาพเริ่มทรุดหนัก ทันทีที่ผมมาทำงาน ผมทานยูมิ2ซอง ทันทีเช้าและเย็นวันรุ่งขึ้น อาการเป็นหวัดของผมมันหายไป ผมขอบอกคุณว่ายูมิคือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และถ้าเมื่อไหร่ผู้คนข้างนอกรู้ว่าไอ้ซองเล็กๆนี้สามารถช่วยอะไรได้บ้าง ผมคิดว่ามันคงไม่เหลือให้ผมได้เก็บไว้บนชั้นวางนั้นแน่ อยากจะบอกให้คุณทราบว่าผมได้พัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์มาเป็นร้อยๆชนิดในอาชีพของผม ผลิตภัณฑ์บางชนิดนั้นมีประโยชน์มาก จนคุณไม่สามารถขาดมันได้ ยูมิเป็นหนึ่งในนั้น ผมทานทุกวันและทำให้ผมสุขภาพเยี่ยมทุกวันนี้